สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้น้องกติมารีวิวอะไรครับ
ยังนี่ บัตเตอร์เบียร์
อันนี้เป็นเครื่องดื่มของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ นี่ยี่ห้อคราฟแมนใช่ไหมครับเนี่ย
แต่แม่บอกว่าเป็นบัตเบียร์ไม่ใช่เหรอ
คราฟแมนใช่ไหม
ใช่
บัตเตอร์สกอต
บัตเตอร์เบียร์ บัตเตอร์เบียร์
อันนี้ เป็นเครื่องดื่มของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาทำออกมาสำเร็จรูปแล้ว ไม่ต้องไปปรุงเอง ไม่ต้องไปหาสั่งให้เขาทำ อันนี้มีเป็นลังเลยครับสำเร็จรูปมาแล้วนี่ นี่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  นี่ขวดเป็นแบบนี้
มีอยู่ 2 ขวด ทำไมมีแค่3ขวดอ่ะ
แช่เย็นไว้ไง
หนึ่งลังมี6ขวด นี่ คราฟแมนคราฟแมน นี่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 โอ้โห
นี่ครับหน้าตาขวด ดูหน้าตาขวดครับ
เป็น เครื่องดื่มเวทมนต์
ดูเลยครับหน้าตาขวด
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อครับเนี่ย
มันต้องใส่อะไรลงไปสักอย่างนั่นแหละถึงจะฟู
อ้าวผลิตที่นครราชสีมา นี่มีคาราเมล อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะ เดี๋ยวจะลอง
ใส่อะไรลงไปเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเอาใส่น้ำเลยไงใส่แก้วเลยไง
ใส่แก้ว
เรา
นี่ครับ
ครับ
ต้องละลายผง
ต้องละลายผง
นี่ครับมันจะมีผงสีขาวๆมาให้ด้วย
แต่ทำไมมันเหมือนดินเบาดูไปดูมาเหมือนดินเบา
ผง ก็แกะใส่แก้วเร็ว
แกะผงสีขาวๆใส่แก้วครับหกหมดแน่ไม่ได้กิน <laughs> ไว้หมดถุงนี้เลยเหรอ
หมดเลย
เขาให้มากี่ถุง
อันนี้ถุงเก่า
ไปเลย ไปเลย ครับ โอเค โอเค ต่อไปบัตเตอร์เบียร์
นี่ครับเขาจะแถมผงสีขาวๆแบบนี้มานะเดี๋ยวเราจะคอยดูว่าไอ้ผงเนี้ยมันไว้ทำอะไร นี่เป็นเครื่องดื่มเวทมนต์เห็นไหมครับมี Harry Potter ปรุงเองมากับมือเลยนะเนี่ย
แต่ทำไมมันชื่อบัตเตอร์เบียร์
<laughs> นี่คือ Harry Potter ปรุงมาก็ Harry Potter เขาจะกินบัตเตอร์เบียร์ไง มันก็เลยต้องชื่อบัตเตอร์เบียร์จะทำฟันอย่างนั้นสิครับฟันสวยมาก ต้องเอาผงสีขาวไปละลายก่อน
แล้วก็ตามด้วยบัตเตอร์เบียร์
มันคือผงเวทมนต์ผงเวทมนต์
แล้วพอละลายเสร็จแล้วต้องทำยังไงเนี่ยนายก
เดี๋ยวเราจะเทบน
เราจะเสียบบัตเตอร์เบียร์ลงไปเหรอ
เราจะเทบัตเตอร์เบียร์ลงไปในแก้วก่อน
โอเค ได้จะเบียร์
บัตเตอร์เบียร์เราต้องแช่เย็น
ได้ บัตเตอร์เบียร์เราต้องแช่เย็นนะครับ
ค่ะ
เพื่อความอร่อยเราต้องแช่เย็นนะครับนี
เราเทไหมเท
่
โอเค
ไม่ต้องเทเต็มมากนี่ สีก็จะออก เหลืองอ่อนๆ
เทไปแล้ว เทเยอะไหมเนี่ย
ก็เทฟอง
นี่ครับสีขาวเอาไปละลายน้ำ
เทใส่แก้วแล้วก็ใช้ฟอง
เทลงไปครับมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ระเบิดตูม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 
โอ้มันก็จะเป็นฟองเอ้ย
มันไม่เติด
ว้า ว แล้วก็เติมบัตเตอร์เบียร์ไปใกล้ๆ
เอาไง
มันก็จะเดือดขึ้นมาเดือดขึ้นมาเป็นฟอง
ไหนยังไม่เห็น
แต่ผงนี้มันเก่าแล้วไงมันน่าจะหมดอายุแล้ว
ลองชิมสิพี่ก็ลองชิมสิ
มันจะเดือดขึ้นมาเป็นฟองเหมือนฟองเบียร์ไงนี่นะครับมันจะเป็นเหมือนฟองเบียร์ อ่ะแล้วเจลองชิมสิครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่เอ้ยใช่ใช่
อะไรใช่ใช่
ซันนี่อ้าว
น้อง ซันนี่มาใช่ใช่
รสชาติมันแบบรสชาติคล้ายๆมะม่วงแห้ง
ไหนพ่อลองชิมดูสิมะม่วงแห้ง
มะม่วงแห้ง
ไป
มะม่วงกวนเหรอมะม่วงแห้ง
สงสัยจะใส่ผงสีขาวมากไป
ใช่
มันเลยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
โอเค วัน
นี่ครับแบบ เดิมๆมันก็จะมีฟองแบบนี้นะนี่ เมื่อกี้ผงสีขาวน่าจะเยอะไปนะเต็มแก้วเลย
คราวนี้ลองนิดเดียวเอ้ย
แบบเดิมๆอร่อยมากโดยที่ไม่ต้องใส่ผง
ดูดิ ดูหน่อย
จะไม่หวานเยอะ ซ่าซ่า ซ่าซ่าหอมหอม อันนี้ใส่ผงไปมัน
โอ๊ย ทำไมรสชาติมันเหมือนมันคล้ายๆไอติมวานิลา
ใส่ผงไปมันจะเหมือนวานิลาเยอะๆ
ทำเป็นชีส
ไอติมวานิลา ไอติมวานิลา
มันก็จะเหมือนน้ำเบียร์เลยนะครับเหมือนน้ำเบียร์สีเหลืองๆมีฟอง
แต่รสชาติไม่คล้ายนะคะแต่มันเหมือน ไอติมวานิลามากกว่า
เดี๋ยวพอเติมฟองเข้าไปนิดเติมไปนิดหน่อย
ใครเอารถโทรมาเนี่ย
มันจะเดือดฟูขึ้นมาข้างบน
พึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยอู้
ว้าว
ว้าว ซันนี่ว้าวว้าว
โอ้โห
สีชมพูลูก ลองชิม
อ้าวลองชิม แก้วที่สองนะ เฮ้ยใส่เข้าไปในแก้วแล้ว เป็นไงครับรสชาติ
แบบเดิม
แบบเดิมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
หอมหอมหวานหวานมันมัน เค็มเค็มมันมัน
เหมือนมะม่วงแห้งเหมือนเดิมครับ
รสชาติเหมือนมะม่วงแห้ง
เหมือนแก้วที่หนึ่งเลย
โอเค ถ้าใครสนใจอยากจะลองกินรสชาติของ
ได้
บัตเตอร์เบียร์สูตรแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ นี่เขามีขายสำเร็จรูปแล้วเป็นขวดเลย
ใช่
พร้อมผงทำฟองให้เหมือนฟองเบียร์ด้วย สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝากน้องซันนี่ด้วยนะคะ
นี่ครับ คนชิม คนชิมครับ นี่คนจนขาวหมด เอาคว่ำคว่ำคว่ำ
ก็ตีฝากกินก่อน
กินเลยดิ กินเลย กินเลยแล้วแปลงร่างเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> ไม่กล้าดื่ม
เอาไปก้อนฝากกินยังเหรอลูก กินก่อนลูก กดไลค์กดแชร์ติดตามป้าจินะคะ
โอ้ my god
นี่ให้กายหน่อยดิ
Hi guys Hi guys
อาวุธ
โอ้โห คนกันตรงขาเลยใช้มือคน
มัวแต่เพลิดเพลินกับการกิน
แหละ แหละ
<laughs> ทำตามพี่ก๊อต
เราจะเอาช้อนไม่เหรอลูก
อ
เอ้าตอนนี้อธิบายฟังหน่อย
ี อี
อธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
นี่แล้วลูก
อี
ว้าวว้าว acting บอกว้าว
อี
โอ้โน่เร็วๆว้ายจะแตก